กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าเอาอาสมองสุบอนสุขุสุขคนภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ่อกับซ่องสนีป่าคือเก่าพี่น้องหากำลังย่างมาพี่น้องเอ้ยนี่ กระตาเฮากับบ่มีหยังมีถุงยางกับน้ำเนาะกับกระตาพี่น้องกำลังสิพากันไปหาเลาะเฮ็ดกับน้องสาวหลากำลังสิไปหาเลาะเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮากำลังสิเริ่มย่างออกมาจาก จากหนทางแล้วเฮาสิเข้าป่าพี่น้องถ่ายพี่น้องเบิ่งพี่น้องชมว่าสิไปหาเฮ็ดหยังบ่ จักสิมีเฮ็ดหยังพี่น้องเฮ็ดอันที่ว่ามันอยู่ตามโพนเด้พี่น้องเอ้ย หากจักสิมีบ่มีเนาะหลังจากแบบว่าเพิ่นก็บ่ได้ตกมาแต่เฮิงแล้วเนาะ เฮาสิมาเฮหาเฮ็ดก็คือแห้งคือแล้งแท้ เฮามากับน้องคำสองคนพี่น้อง ตอนนี้สนีกำลังเลี้ยวหาอยู่พี่น้องหาเห็ด นี่ กำลังพาพี่น้องบุป่าคือเก่า คงบ่เบื่อบ่น่ายเนาะพี่น้องเบิ่งธรรมชาติไปนำเนาะ ธรรมชาติบ้านป่าบ้านโคกเข้าป่าหาเห็ดรุ่นเห็ดนำกัน ไปพร้อมๆกันเลย ปาวาสนีสิมาหาเห็ดตาบอยู่ในโพนนะพี่น้อง ในโพนในป่า น้องคำ ป้าน้องคำอยู่ทางหน้าเฮาพี่น้อง น้องคำเพิ่นคือไวแท้เนาะ <coughs> เห็ดปวกก็บ่ได้ออกแล้วแหละพี่น้องหญ้าออกแล้ว ท่านสิออกก็คือเห็ดธรรมศาสตร์นั่นแหละ เห็ดธรรมศาสตร์คือเห็ดโพน เห็ดโพนก็ยังบ่มีโอ้ควายจีเหล่าแถวนี้มีเนาะ อืม สินี่สิมาขุดอยู่เห็นลายควายอยู่พี่น้องเลย ควายจีหล่อกับเขาเจ้าขุดขายก็บ่อยากมีปานใด ขายก็ร้อยหนึ่งต่อ ต่อเจ็ดสิบบาทพี่น้องเอ้ยร้อยโตต่อเจ็ดสิบ คือเป็นเงินกีบเท่ากับสาวพัน ได้อยู่บ่ร้อย โอ้หนาวดอกหนึ่งว่าสันเอามาใส่กระตานี่เลย
สบายดีพี่น้องสบายดีป้าลุงเรามากับพี่สนีคือเก่า
แบบ
แต่แต่เฮ็ดดินดอกเดียว
<laughs> เออน้องปุ่งได้เฮ็ดดินดอกเดียวว่าสันพี่น้องเอาเลาะไปหาไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย เก็บยอดติ้วนะละร้อย
เอามาไหวนะ
แม่น
งามงามเลย
เอามาไว้ ยอดติ้ว บ้านเฮาสิมียอดติ้วอันหลายเลยพี่น้องเอ้ย อีหยังร้อยเอ้ยเห็นเกียคือขาวๆอยู่ทางไหน ย่างเข้าไปเบิ่งดู จะอีหยังดอกขาวๆพี่น้องให้น้องสลาย่างเข้าไปเบิ่ง แม่บักหอย แม่บักหอยเบาบ่
ไปยังขาวๆผู้อยู่โตผู้อยู่
ใส่ร้อยอ้ายพี่น้อง สงสัยสิเป็นเห็ดขาวพี่น้องเอ้ย ใส่เฮ้ย
แม่
โอ้ย แม่นแม่นเห็ดขาวเห็ดขาว โอ้ยคันมีเห็ดขาวก็ไอเห็ดขาวนี่แหละเมืองแกงน้องสละ
เมื่อแกงกินเนาะแม่เฮ็ดยังจะบอกแล้ว
เฮาก็บ่ โอ้เฮาไปเบิ่งเห็ดตากก็ยังบ่มีพอแห้งเลย
คืองามแท้แม่
อืมพี่น้อง
เลิศเลยพี่น้องอืมสนี
เห็ดขาวสมาดอกงามเทบมีแต่ดอกพอดีได้หลายน้อย
สุบน้อย อืม
อ่ะเอาใส่กระตาล ของสละเฮาเลียวเห็นไก่ได้พี่น้อง
สงสัยตาดีกว่าสนีพะนะ
กะสิแม่แล้วก็แนวนั้นน่ะ คันสนีเห็นก่อนกะสิสนีตาดีกว่าแหล้ว ป้า
หางามๆเลยื
อ ม
เอาเมื่อน
เอาเห็ดขาวนี่แหละร้อยมาแกง
นี่
เห็ด
หากเฮามันก็เฮาก็บ่เอาอันเหงามันเฮาแต่ดอกงาม
แม่นเห็ดตาพ่นก็หาอยู่คือว่ามันก็บ่มีเนาะ
คนบ่ตกมาใส่ซะนี่เอ้ย
มันแห้ง มันแห้งมันก็บ่อยากเกิดได้เห็ดตาพ่นกะ คือเห็ดขาวแบบน้ำหมอกตกใส่มันก็เป็นเลยพี่น้อง
แม่
สีสุ่มๆจังหน่อยก็คือเป็นโลด หาเบิ่งเห็ดอันขาวแท่นี้แหละร้อย
แม่นเนาะไป ไป
พี่น้อง น้องสละเฮากะเอาหน่อไม้นำว่าซั่น เอาทุกอย่างพุ่นน่ะสิเมื่อแกงพุ่นน่ะโอ้ยเอาโลดว่ะสงสัยเพิ่นอยากกินแกงหน่อไม้กับบ่จักเนาะน้องสละเฮา เมื่อวานก็ไปหาไปหามาให้น้าเมื่อวานไปหากับน้า น้าก็เอาเมื่อกินอยู่บ้านปังพ่อพี่น้องเอ้ย บ้านเพิ่นบ่มีก้อนหน่อไม้ว่าซั่น ป้าเฮ็ดอีหยังอันนี้ เห็ดขาวพี่น้องเอ้ย เห็ดขาวลอยเห็ดขาวจนอยากเหี่ยวเบิดเนาะ ป้าพี่น้องเห็ดขาวเต็มตอเลย อืมเอาไปสุบพี่น้องเอ้ยสุบกระแซบ เอาเบิดพี่น้องเอ้ยไปแช่น้ำมันก็อ่อนอ่อนเขาก็สุบ สุบกิน
เอาไม่ก็เอา
เอาเบิดลอยหน่อไม้เขาก็เอา เขาเอาทุกอย่างพี่น้อง น้องสละเพิ่นเอาหน่อไม้ มันแดดแล้วแล้วมันแห้งเลย
อืมเอาได้นะวางล้างอัน
อืม
กับต้นหนาวางเจอัน
อืมพี่น้องนี่นะโตหนึ่ง ว้ายสิมานแต่เห็ดขาวนี่แหละเมื่อนี้พี่น้องเอ้ย เห็ดอย่างอื่นสงสัยสิบ่มานแล้วแหละ ป้าตัวนี้ก็ยังอ่อนๆพี่น้องพอดีเลยตัวนี้พอดีแกง เงาก็สิเอาเพิ่นนี่แหละ ตอนนั้นเคยมาหาแต่ก็ไม่ใหญ่จืดพี่น้องเมื่อนี้มาหากับน้องสาวละน้องนัดเพิ่นก็บ่ได้มา เพิ่นเฮ็ดอยู่ครัวกินอยู่เฮือนถา พี่น้องเอาสามหมองพี่น้องเลย นี่พี่น้องอีกต่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย เขากกโพกเกเพกพี่น้องบ่มีไผมาหาบ่ แต่สนีกับน้องคำเนี่ยบ่มาหาพี่น้อง นี่ เอาเบิดกำลังเป็นตุ่มน้อยๆก็มี สละพันกหาหน่อไม้นะ อืมพี่น้องอีกแล้วต่อติ้ว สมาดอกใหญ่ดอกงามแท้ อืม เป็น สละเอิญยัง มาเบิ่งมาสั่นพี่น้อง มาสละพันตัวให้สนีไปเบิ่งยังแล้วไปเบิ่งน้ำกันมาหลุดน้ำกันพี่น้อง ไม่สายเลย ป้า ปฏิโทติทางพี่น้อง
โพดโพ
กะละมังทางแตก โพดโพ
งามงามได้ดอกน่ะก็ขาวคือนวลผาย เนาะ
อืม พี่น้อง
เกิดฮอดอยู่ว่าพูนพี่น้องเลย
น้องสลาเก็บเลยน้องสลา ให้น้องสลาเขาเก็บพี่น้อง เกิดเขาอยู่ในหัวโพนน้องสลาวะ อืมมีหมดพร้อมได้หาร้อย เห็นบ่หมด อืมพี่น้องเลย วันนี้จะมาหมานมานน้ำเมปุ่งมาจ้ะ
แม่นสุกใส่แม่ปุ้ง
เอามาสูบกินกับแซ่บแต่น้อยเนาะ
สุกใส่งาเยอะ
แม่น
ๆอร่อยนะ
โอ้พี่น้องมาแป๊บเดียวนี่ได้สิครึ่งตาเลย เอาต้องมาหน่อยได้มือนี่ โอ้ว้า
อืม งุ้มเอาเผินซะ
ตะ นี่
อืม
สิได้เต็มตาเลยพี่น้อง
มา เบิ่งสิซับ
เอาไปแกงใส่เห็ดข้าวกับแซ่บ นั่นใส่เลยน้ำไม้นะ
น้ำไม้กับน้ำไม้เผ็ด
โอ้ บ่น้ำไม้บงเขาเอิ้นนะ
บ่
อืม โอ้น้องสละก็งัดน้ำไม้ต่อพี่น้อง
เอาพี่น้องน้ำไม้แบบนี้เนาะ
แม่น้ำ
แซ่บเลยพี่น้องเลย
แม่น้ำไม้แบบนี้นะแซ่บ วางไม้ทางตาเด้อก้มเข้าไปขากลาย ป้าพี่น้องเฮ็ดหยังอะล่ะเลียไปอัน
อ้าว
เห็นขาวขาวขาวหุ่งอยู่ <coughs> ป้าพี่น้อง เห็ด
พี่น้อง
อ่ามีแต่ดอกใหญ่ๆเจนสิเก้บ่ได้นอลอยค่ะมันเฮามาบ่เห็นนี่เนาะ
แม่ แม่
อุ้ยค่ะมันมาเมื่อวานนี่ก็พอดี
เอามาพอดีเลย
มาเหมือนกันยังพอดีอยู่พี่น้อง ได้ก็เอาคือเก่า เอาอันเมื่อสุบกิน
อืม เจ้าแม่มาเกิดอยู่นี่บอก
<laughs>
เจ้าแม่ปวด เจ้าแม่ปวดจะมาเห็ดเฮือนใส่แล้ว
อืม เหี่ยลงมาเลยร้อยในขี้ดินไหนบ้าง
ปะ น้องกระสานเป็นเหงาเลยจ้า
พี่น้อง เต็มเหงาเลย ป้า น้องคำ น้องคำจ้าน้องคำ
มันคือประมาณทัศนี สั่น
แมนสนี่เคยมาหากับทำแม่ ทำแม่พามา
พี่น้อง โพดโพ โพดโพว่าเฮ็ดเนาะสมาปลูก
<laughs> น้องเขาก็หลบไปหาน้องคำก่อน น้องคำมันอยู่ทางไหนน้อ ยังลอย อุ้ย
จ้าเออยู่ตรงนี้เลยอ้าวงามเนาะ
นกนก โอ้ยงามอะดี ผักติ๋วบ่เลยอะใส่
ยอดใหญ่ๆเนาะอู้
แต่ยอดใหญ่ๆผักติ๋ว
ว่าโอดนะพี่น้องเลยเฮ็ดของป่าเอาเบิดทุกอย่าง
มัสละเพิ่นเก็บผักติ๋วพี่น้อง
เห็นยังก็เอาพี่น้องเฮ็ดข้าวป่านะคะ พี่น้องมาเบิ่งกันนะพี่น้องจะมาลีให้พี่น้อง
ป่าพี่น้อง เห็ดไข่เห็ดไข่พี่น้องเอ้ย
นี่
อืมกี่ป่นน้องน้องสละ
ฮะอันนี้ก็ยังแม่ๆหนึ่งได้แต่ว่ามันแดดนะมัน
โอ้ โอ้โอ้ แม่นมันแดดแห้งพี่น้อง อืม
หอม
อืม
มันแดดเนาะ
ด้วยนะนะมันพ่นนะยังพ่น เห็ดตาบเนี่ย
คุดคุดพี่น้อง คุดงัดเอา
งัดเอาเห็ดตาบต่อพี่น้องอืม เห็ดไข่ได้สองดอกพี่น้อง พี่น้องเห็ดเฮาก็ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย
ได้เต๋อพี่น้อง
คลิปนี้เฮาก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนีนี่เด้อพี่น้อง
เดี๋ยว
รออันรอรุ่นคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยเฮาสิมีคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ลุ้นนำกันพี่น้อง
น้อง พี่น้องฝากติดตามน้องคำนำโศกนำหน่อยเด้อพี่น้อง
สบายด
บ๊ายีบาย